ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ 21 กันยายน เมื่อเวลา 14:30 น.พันตำรวจโท สำเนียงศรีพรหมสารวัตรสอบสวนสภ.หนองหานจังหวัดอุดรธานี ได้รับแจ้งเหตุมีเด็กชายโลม ขอสงวนชื่อนามสกุลจริง อายุ 13 ปีจมน้ำที่ฝายน้ำล้นบ้านโคกพัฒนาหมู่ 5 ตำบลโพนงาม จากนั้นได้ประสานมูลนิธิส่งเสริมอรุณทานจุดหนองหานไปทำการตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบเด็กที่มาเล่นด้วยกันได้บอกจุดที่จมน้ำก่อนที่ชุดนักประดาน้ำทำการค้นหาร่าง ซึ่งมีกระแสน้ำไหลเชี่ยว โดยญาติได้ทำการจุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เห็นร่างหลานชายสามารถนำขึ้นมาจากน้ำ นางสมหวังอายุ 53 ปีซึ่งเป็นยายของเด็กชายโลมหลังทราบข่าวได้เดินทางที่จุดเกิดเหตุ และร้องไห้ใจจะขาดตลอดเวลา โดยมีญาติคอยดูแลอย่างใกล้ชิด โดยมีชาวบ้านที่เป็นผู้ชายได้ช่วยตัดกิ่งไม้ และเอาแผ่นแม่แบบเหล็กลงไปกั้นที่ทางน้ำไหล เพื่อให้น้ำไหลช้าลงท่ามกลางชาวบ้านที่มาเป็นกำลังใจและมามุงดู ใช้เวลาเกือบ 4 ชั่วโมงนักประดาน้ำจึงไปพบร่างของเด็กชายโลมในสภาพนอนคว่ำหน้าห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 50 เมตรแล้วนำขึ้นมาไว้บนฝั่งก่อนที่จะให้มอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศล จากการสอบถามเด็กชายเอ นามสมมุติ อายุ 11 ปีเล่าว่าในวันนี้ เวลาประมาณ 14 นาฬิกาตนมาเล่นที่ฝายน้ำล้นด้วยกัน 6 คนได้พากันดื่มน้ำอัดลม และส้มโอเล่นกันอยู่ที่ริมตลิ่งซึ่งมีน้ำไหลแรงมาก จากนั้นพี่โลมผู้เสียชีวิตเห็นปลากระโดดขึ้นมาที่ริมตลิ่ง จึงไปตะครุบแล้วได้ปลาจู่ๆพี่โลมก็กระโดดลงน้ำอีกครั้งคราวนี้ จมหายไปต่อหน้าต่อตาพวกตนไม่ขึ้นมาอีกเลยตน จึงได้แจ้งผู้ใหญ่ที่อยู่แถวนั้นให้มาช่วยเหลือ ทั้งนี้ชาวบ้านได้ตั้งข้อสงสัยว่าฝายน้ำล้น จะมีอาถรรพ์หรือเปล่าทำไมเด็กชาย 13 ปีถึงไปเล่นน้ำคนเดียว เพื่อนที่มาด้วยกันหลายคนไม่ลงไป อีกทั้งตาของเด็กชายโลมก็เคยเสียชีวิตที่ฝายแห่งนี้ เกือบ 10 ปีที่ผ่านมา โดยที่จุดเกิดเหตุเป็นวัดศรีพุทธารามด้วย